สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่อากาศสดใสค่ะหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะคะ ฝนตกแบบตกตลอดเลย วันนี้อากาศท้องฟ้าเปิดแต่ว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายฝนมันจะตก ตอนนี้เรากำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าข้างล่างก่อน แล้วเราก็จะเดินทางไปที่สวนกุหลาบในต่างอำเภอนะคะ จะไม่ได้อยู่ในบริเวณ เมือง เดี๋ยวเราจะออกไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะหนุ่มๆพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Günaydın. Nasıl? Dinlendiniz mi?
Evet, dinlendik. นี่นะคะเราก็เช็คเอาท์จากโรงแรมเลย ไปดูว่าอาหารเช้าที่โรงแรมเขามีอะไรกันบ้างนะ อันนี้เป็นเนย ตาบวมกันทุกคน เอาเก็บเล็กไหมเก็บเล็กมีซีเรียล เอาไหมเก็บเล็กกับนมเอาไหม Bol bol ye.
Bol bol yiyin valla.
ค่ะตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป ที่กูลแคนใช่ไหม
Evet.
กูลแคน
Evet bakayım bir.
เดี๋ยวเราเปิด GPS แล้วก็เดินทางไปที่นู่นเลยค่ะทุกคน
Şeyi de çeksene şurayı. <laughs> Water.
น้ำรั่ว หลังคาน้ำรั่วนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็มาถึงที่โรงงานผลิตภัณฑ์กุหลาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เขาก็จะรับซื้อนะคะ รับซื้อกุหลาบจากชาวบ้านมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะเก็บ
Bunlar şimdi
แล้วเขาก็จะเอามาชั่งกิโล
Yazdırıyor. Kilosu 20 lira falan.
กิโลละ20 ลีรานะคะตอนนี้
Bunu bu kadar bunu toplamak iki çuvalı. Kaç kişi topladı, kaç gün, ne kadar, kaç saatte topladı?
Ben kendimizden baz alayım. 3 kişilik bir aileyiz biz.
Ha.
Sabah 5'te tarlaya gidiyoruz. 8'e kadar. Bugün ne kadar topladım? 65 kilo.
65 kilo, 8'e kadar.
3 saatte 20'şer kilo civarı.
3 saat 20'şer kilo.
นี่นะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะเอามา ใครขายได้เขาก็จะเอามา Merhaba, günaydın. เก็บมาแล้วก็เอามาชั่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงงานเก่านะคะ เครื่องทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องทำแบบโบราณนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ตั้งแต่ปีอะไรรู้เก่ามาก เอานำเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องระเหยแบบโบราณนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะภาษาไทย เอาไปข้างในแล้วให้มันระเหยออกมานะคะ แล้วก็ทำการควบแน่นเนาะ แล้วก็มันก็จะออกมาเป็น น้ำกุหลาบนะคะ แล้ว นี่อันนี้ก็คือเป็นผู้นำเข้ามาเป็นสมัย ออตโตมันออสมันเลยได้ไหม
Osmanlı, Ahmet Faruki.
เป็น ชื่ออาเมด ฟารุกีเป็นสมัยออตโตมันนะคะ
Faruki.
โบราณมากค่ะที่นี่หอมอะที่มาที่ไปของน้ำหอมเป็นไงก็คือมีการอธิบายไว้เรียบร้อยเลย นี่ก็คือ เขาก็จะ ให้เราเห็นนะคะว่าโรงงานเก่าเนี่ยมันเป็นยังไง ให้ทุกคนดูนะ นี่ มีคำอธิบายว่าที่มาที่ไปของกุหลาบของกูบิลิก กูบิลิกเนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรรม กุหลาบของอุสปาตานะคะ เขาจะมารวมตัวกันกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มชาวบ้านนะคะ มารวมตัวกันแล้วก็ทำเป็นกลุ่มกูบิลิก สมาคมสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสหกรณ์กุหลาบอะค่ะ นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นทู่โบราณ ทู่โบราณของสมัยออตโตมัน นี่ อันนี้ก็คือเป็นห้อง อันนี้ครัวเนาะ ครัวในโรงงานนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น โรงงาน โรงงานจะอยู่ฝั่งอันนี้คือโรงงานใหม่นะคะ เป็นโรงงานที่เขาทำน้ำกุหลาบแล้วก็น้ำมันกุหลาบอยู่นี่ แล้วก็อันเนี้ยเขาก็จะมีร้านขาย อยู่ตรงนี้ให้คนนะเข้าไปซื้อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์กุหลาบใครอยากปลูกค่ะ เขาก็จะขายพันธุ์กุหลาบตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น ลาเวนเดอร์นะคะ นี่ลาเวนเดอร์เขาจะมีอยู่สองอย่างลาเวนเดอร์กับกุหลาบผลิตภัณฑ์ของที่นี่ ข้างในก็จะมีทุกอย่างเลย แยมกุหลาบ นี่นะคะ Turkish Delight กุหลาบ ชากุหลาบ อันนี้อะไรอะลูก อันนี้เป็น Turkish Delight แบบ แล้วก็มีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่เห็นไหมคะ ข้างในเป็นกุหลาบ นี่ แล้วก็น้ำกุหลาบเข้มข้น อันนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ว่ากินแล้วมันก็จะออกเหมือนแบบ กินน้ำหอมนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันกุหลาบนะคะ น้ำมันกุหลาบ แล้วก็ น้ำมันลาเวนเดอร์ ของที่เนี่ยก็คือจะผ่าน การทดลองการแพ้ของผิว แล้วก็มีสบู่กุหลาบ สบู่ลาเวนเดอร์ อันนี้ก็คือใช้น้ำกุหลาบ น้ำมันกุหลาบ แล้วก็ มีกลีบกุหลาบแทนนะคะข้างในเนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างเนี่ย อันนี้ก็คือมีลาเวนเดอร์ เรามีลาเวนเดอร์ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำกุหลาบนะ น้ำกุหลาบที่เรา น้ำกุหลาบนี่ก็คือโรงงานของที่นี่เลยนะคะทุกคน มีแบบนี้ด้วย อันเล็ก อันนี้ หอมมาก วาสลีนหอมมาก หอมมากเลยค่ะทุกคน หอมแบบ หอมน่าใช้อ่ะ นี่ค่ะ มีน้ำหอมผู้ชาย มีน้ำหอมผู้หญิง เขาก็จะมี tester ให้นะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นชุด มีเป็นชุดแบบนี้ เนี่ย เป็นชุดแบบนี้
Hı.
ชุดน่าใช้มากเลยค่ะ
Bak.
ประคำเอาไว้ละหมาด กลิ่นกุหลาบ ลิป ทาลิปเอาไว้สำหรับคนปากแห้ง ส่วนนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นส่วนที่เป็น คนมา กินชากาแฟนะคะ น้ำกุหลาบ มีชา มีโทสต์ มีอะไรของว่างนะคะที่นี่
Ne yapıyorsun sen abla?
Çok güzel.
Tak tak şöyle.
Wow, Prenses Diana.
<laughs> Güzelmiş.
Aynen böyle.
Tamam.
Bunu. Karın ağrısına, mide ağrısına birebir geliyor.
Anladım.
Ben her gelene söylüyorum bunu atmayın diye. Karın ağrısına çok iyi geliyor.
ค่ะทุกคนก็ช่วยเขาซื้อนะคะ
Buy two.
Buy this one
Ha. Şöyle şunu.
ซื้อไปฝากย่านะคะ
Şundan istiyor musun?
15 ลิรา
O zaman şunu da alayım mı? Al bunu da al. Okan ver.
Toplayan kızlar.
อันนี้60 ลิรา120 บาทนะคะ เป็นแบบชาวบ้านเขาทำเองนะคะ ช่วยอุดหนุนเขา เขาบอกเมื่อวานขายไม่ค่อยดีนะ บาบ้าก็ช่วยเขาซื้อนะคะ
ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆที่แยกออกมาค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวเฟิร์นจะพาทุกคนไปทำน้ำกุหลาบ น้ำมันกุหลาบนะคะ แล้วก็เราจะไปเก็บกุหลาบกันด้วยพลาดไม่ได้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน